มาฮอดถึงครับ
อุ้ย อดซด
ลงสนามบินแต่เหิง แตะรันเวย์แต่เหิง
<laughs>
ได้ยินแต่เขาว่า อืมว่านำ
โอ้อันนี้มีคนเอาไปเลยอีพอตา ป้าแต่แสบแท้พี่น้องปอกไปโอ้ก็อยาก
แม่นบ่
อือบอกเดี๋ยว ไปเด้ อันนี้ก็เป็นตะแสบตัวเด้อ
ครับ
มีคนเอาระบอกพ่อตาเด้อ
เอา
โอ้
อันนี้ก็สิแม่น
เอาเอา
อั่น
เออ
วัยรุ่นอยู่หั้นล่ะ
โอ้ไม่รู้สักหน่อยปติเอาเอาเอาอีกเด้ออุดดุดอุดดุด
ครับเอาเอาโลดเออ เนาะ เอา
อุดดุดอุดดุด
ครับ
อันนั้นก็ของเขาบ่เด้อ
อันนี้ของผู้น้องเจ้า
โอ้ เอาอุดดุดอุดดุด
ครับผม
มันคืออีอย่างนี้นะโอ้อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันนี้เป็น เออ จะเป็นหน้ากากก็ส่วนหลายนะครับก็ยำกรุบกรับกรุบกรับพอดีล่ะ
อืม เรือ
อยากเบิ่งเอาไปใส่ไฟอีก
อะไรอ่ะมันกุกกักกุกกัก
หูนี่แหละ
เอออ่ะมันกุกกักกุกกักมา
ครับผม อันนี้ผม เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เพิ่น
จ้า
อันนี้ของน้องเจ้าต่างหากของเจ้าอีกต่างหากเนาะ
เอามันกุบกับกุบกับ จ้า
เอาของเจ้าก็จักร้อยหนึ่งเนาะ
จ้า
เออเดี๋ยว
อุดดูดเพิ่นพี่น้อง
บ่เป็นลำหางบ่เป็นลำหาง
อุดดูดอุดดูด street food street food อาหารเมืองไทย
<laughs>
อดซอน
เอออยู่หนองแดงพี่จี
บ้านดอกแดงเขา
เออผมคือบ่มีบักนาวเนาะ
บ่เอาก็ได้ดอกดาวนะ
เนาะเออเฮ็ดแต่ตัวนี้ไปแปลไปหาบ่แซ่บคือซีฟูดอันนี้มัน
เออ แม่ บ่ได้เรื่องมากขนาดนั้น
ครับผม ไว้ในแม่มือเอ้ย
ไปได้แม่มือเอ้ย
ไว้ในมือเอ้ย
บรรยากาศดีครับ
ครับ น้ำเช้าอากาศเย็นๆหน่อยหนึ่งโอ้ย <coughs> ก็ได้อยู่บ้านเราก็ได้
บรรยากาศดีครับพี่น้องปองไปเอ้ย
ครับ
อยู่สวีเดนจะมาตายอดตายอยากบรรยากาศแบบนี้จ้ะ
แม่นบ่ เป็นซั่นติ
เวียนตายอดตายอยากบรรยากาศแบบนี้
เออ
บ่มีดอกอาหารข้างทางก็ได้คิดฮอดบ้าน จะได้กลับบ้านบ่ดอ จะได้กลับบ้านบ่ดอเดี๋ยวเขา
มาจากมื้อใดครับ
สี่อาทิตย์กันเดี๋ยวเขาบอกสิปิดประเทศแล้วสิได้กลับบ้านบ่ดอสิได้กลับบ้านบ่ดอ
ปิดทั้งเราหรือปิดทั้งเขา
ทางประเทศไทยเขานี่แหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปิดประเทศแต่ยังญาติบ่ได้มา
เอา เออเขาที่ปิดอะ เออ
เป็นมากิน
ดี
คอหมูย่างที่บ้านหนองแดงแล้วนะจ๊ะ ใครอยู่สวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กอังกฤษนะจ๊ะ ไม่ใหญ่ดีกลับมาบ้านแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
กินคอหมูย่างแซ่บๆหนึ่งร้อยบาทได้ตั้งเยอะยี่สิบโคน
หก น้องคุณ น้องคุณ
thirty โคน
น้องคุณ
สามสิบโคนเด้อ
อืม
Thirty โคนเนอ
แหมคุณปะหรือที่เตรียมเนี่ย
three dollar three euro sorry three euro three three euro thirty โคนเนอ เออ ชิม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  กรุบกรุบกรุบ
ครับ
กินไม่ได้หรอกค่ะ ชิมชิม เอาคุณชิมสิ
หอมแก้มนอนน่ะ
บรรยากาศดีค่ะ
หอมแก้มนอน
ไม่ลูกอ่อนห้ามกินวันๆเดี๋ยวอ้วน
แม่ลูกอ่อนไม่ทันแล้วแม่ลูกอ่อนกินเยอะ
อันนี้ของแม่เธอเด้อ
อันนี้หลานสาวค่ะหลานสาวน้ำหนักลด
สวัสดีค่ะ
น้ำหนักลดไปสิบกิโล
จากหกสิบห้าเหลือห้าสิบห้าเป็นไปได้ไงคะ
เออจากหกสิบห้าเหลือห้าสิบห้า
ก็เสียเจ้าของคือกับเจ้าของซีเฮ็ดได้
ส่วนดา เออ ส่วนดาลดไปสิบสองกิโล สิบเอ็ดสิบสอง
หน้าหน้าเยอะก็แม่ลูกอ่อนอีก
เออ เอ๊ะ มีคนนี้เลยเนี่ยน้ำหนักขึ้นเอ้ยมีคนนี้เลยน้ำหนักขึ้นค่ะ
คุณเถื่อ
เอาอีปตา ฮัดเห็นตอนฮัดกันพอเด้อ ตอนฮัดฮัดก็เด้อเออ
เป็นยังแต่พ่อค้านี่คือคนบ้าน้ำ เชื่อไหมดาว ยังมาบอกเราอย่าซองนะอย่าซองใส่หนาพ่อค้าได้จากไอ้เพิ่นถ้าไปเห็นอยู่ไกล
โอ้ยยายผู้สาวจะไปยายผู้สาวจังได้ขายของ
โอ้ย กันยังว่า
จะอายผู้สาว
เจอ
จะไปอายเขาว่าผู้สาว อายผู้สาวดีก็เพราะละ
เพิ่นครับ เอาบักซีลาวมาขายน้ำกันเลยกันเลยนั่น
ดี
ครับ
หมูใส่
หมูก็ตายไปยังหมูก็ตาย นะ ลีลาอะไรพอเลย
ลีลาคัก
เฮ้ย คุณนะคุณ
ลีลาคัก
เฉียบแหลมฉลาด ฉลาดเกินบ้านเกินเมืองเขา ฉลาดเกิน คุณยำว่าไปกระท่อม
อุดหนุนก็เจ้าค่ะ
แม่นครับ
ครอบครัวเดียว
ครับ
ลงมาดีผู้ใดลงมาดีได้ขายเบิด
อ่าฮะ อันนี้ของขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆจ้าจ้าจ้าเอ้ยมีความสุขเด้อ
ขอบคุณอีพ่อตา แซ่บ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  แซ่บแซ่บ จ้า
ปีใหม่มายามบ้าน
โอเคค่ะ
ยามบ้านยามช่องก็ได้
โอ้ย บ๊ายบายพ่อตาบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายครับ ครับผม
บ๊ายบายค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะ